สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ นี่ก็จะเป็นช่องของแหวนแหวนเกษตรบ้านนอกนะคะ ก็จะมีทั้งการปลูกผักนะคะ แล้วก็มีรถแห่งานบุญต่างๆนะคะ ปะปนกันไปที่เราลงคลิปอยู่ในช่องนะคะ วันนี้แหวนก็จะพาทุกคนมาชมแปลงผักบริเวณหน้าบ้านนะคะ นี่ก็จะเป็นบริเวณหน้าบ้านนะคะ ที่เราปลูกผักนะคะ พื้นที่ก็จะไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีพื้นที่เล็กน้อยนะคะ เราสามารถมีแปลงผักหน้าบ้านได้ประมาณสี่แปลงนะคะ แล้วก็ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นแปลงใต้ร่มไม้ก็จะปลูกผักประเภทที่แบบไม่ต้องการแสงนะคะ เพราะว่าใต้ร่มไม้นี้ก็จะมีอยู่สามแปลงนะคะ ที่ไม่มีแดดส่องนะคะ เราก็จะเลือกเป็นพวกผักปังนะคะ ผักที่ไม่ชอบแสงแดดมากสักเท่าไหร่นะคะ เราก็จะมาดูว่าหลังจากที่เราปลูกผักสลัดแล้ว เราก็จะมาทำความสะอาดแปลงผักแบบไหนนะคะ วันนี้แหวนก็จะพามาชมนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ สิ่งที่เราต้องทำทุกครั้งหลังจากที่ตัดผักเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาถอนหญ้าออกจากแปลงผักนะคะ ถ้าแปลงมีหญ้าเราก็จะถอนออกก่อนที่จะขุดดินตาก ฝั่งทางนี้นะคะแหวนก็จะขุดได้ประเอ่อแหวนจะถอนหญ้าได้ประมาณครึ่งแปลงนะคะ อยู่อีกฝั่ง ทางนู้นอีกครึ่งแปลงถอนยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะ ส่วนสองแปลงนี้ตาเล็กก็จะขุดดินตากได้ประมาณเกือบสองอาทิตย์แล้วนะคะ สิ่งสำคัญในการปลูกผักรอบครั้งรูปรอบต่อไปนะคะ เราต้องตากดินก่อนนะคะ เพราะว่าเชื้อราที่อยู่ในดินที่เราเคยปลูกผักมาแล้วนะคะ เราก็จะรดน้ำเช้าเย็น ช่วงนี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะคะ เชื้อโรคเชื้อรานะคะ เขาชอบอากาศร้อนชื้น ในดินมีเชื้อโรคเยอะนะคะ เราก็ต้องมาขุดดินตาก เพื่อฆ่าเชื้อราก่อนนะคะ หลังจากที่ขุดดินตากฆ่าเชื้อราเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปูโรยด้วยปูนขาวลงไปนะคะ